ทำการ์ตูนให้เคลื่อนไหว แบบ Animation ด้วย Canva ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการทำการ์ตูนนะครับ ภาพ ที่มีใน Canva นะครับ เอามาสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เหมือนอย่างเมื่อสักครู่นะครับ มีทั้งคนเล่นสเก็ตนะครับ คนวิ่ง นะครับ แล้วก็ ปั่นจักรยานนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ แบบแรกครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาใน เทมเพลต วิดีโอนะครับ เทมเพลตวิดีโอ ขออนุญาต เปิดตรงนี้นะครับ เริ่มเข้ามาที่ วิดีโอนะครับ วิดีโอ 1080p นี่นะครับ 1920 คูณ 1080 พิกเซลเนี่ยนะครับ คลิกเข้ามาครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่องค์ประกอบ ไปหา ภาพ พื้นหลังนะครับ พื้นหลังที่เป็นเมืองนะครับ มีถนน เอาเป็นถนนแล้วกันนะครับ เราพิมพ์ว่าถนนในเมืองนะสมมตินะครับ Enter เข้าไปครับ ถนนในเมือง มาหาภาพกราฟิกนะครับ นี่นะครับ ถนนในเมือง เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับ คลิก แล้วก็ขยายนะครับให้ เต็มครับ นี่ขยายให้เต็มแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ เราก็ไปเอา ภาพ เอาอะไรก่อนดี เอาคนวิ่งแล้วกันครับ เราก็ พิมพ์ว่า running นะครับ enter เป็นภาพกราฟิกนะครับ ในที่นี้นะครับ แนะนำว่าให้เอาเป็นภาพที่เคลื่อนไหวนะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ มันจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ มากกว่าที่เป็นภาพนิ่งเฉยๆนะครับ แต่แบบนี้ภาพนิ่งเฉยๆเนี่ยนะครับ เวลาเราทำให้เป็น Animation นะครับ ขาทั้งสองข้างนะครับ มือก็ไม่เคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นภาพที่เคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ คลิกนะครับ นี่ครับ โอ้คนนี้วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเลยหรือเปล่า นี่นะครับ เราก็ย่อนะครับ หรือขยายนะครับให้ได้สัดส่วนนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เอาอีกภาพหนึ่งก็ได้ครับ ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็เช่นกันนะครับ เราจะเอาให้วิ่งสวนทางกันแล้วกันนะครับ หรือจะให้วิ่งไปด้วยกันเนี่ยก็เราก็สลับนะครับ พลิกนะครับ พลิกให้หันหน้าไปทางเดียวกันนะครับ โดยมาที่ตรงนี้นะครับ พลิกนะครับ นี้ผมขออนุญาตเอาวิ่งสวนทางแล้วกันนะครับ ก็เริ่มตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เริ่มให้โผล่นิดนึงนะครับ ครับ จากนั้นครับเรามาเคลื่อนไหวครับ มาที่ Animation นะครับ เคลื่อนไหว แล้วเราก็มาสร้าง Animation ตรงนี้นะครับ เคลื่อนไหวครับ เราก็คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ กดชิปนะครับ ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันให้ภาพสม่ำเสมอนะครับ วิ่งสวนออกไปครับ นี่แรกวิ่งมา ก็อาจจะเร็วนิดนึงแล้วก็มาปรับให้คงที่ครับ ความเร็วคงที่ เสร็จแล้วครับ คนแรก คนที่สองครับ มาคลิกที่คนที่สองนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ Animation เหมือนเดิมครับ สร้าง Animation คลิกลากครับ ให้เขาวิ่งไปครับ วิ่งพ้นออกไปเลยก็ได้นะครับ นี่วิ่งสวนทางกันนะครับ ทีนี้เราก็ปรับให้เรียบลองดูครับ ปรับเรียบ โอเค คลิกเสร็จครับ นี่ภาพแรกครับ ต่อไปครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเวลาผ่านไป นะ ก็จะ มี คนอื่นเข้ามาบ้างในพื้นที่นี้นะครับ เราก็ duplicate นะครับหรือทำสำเนานะครับ ฉากมาเลยนะครับ จากนั้นครับเราลองไปเอา คนเล่นสเก็ตดูสิครับ ลอง ดูว่าสเก็ตบอร์ด enter เข้าไปครับสเก็ตบอร์ดนะครับ เราก็เลือกกราฟิกนะครับ ก็จะมี ให้เราเลือกนะครับสเก็ตบอร์ด นี่ครับ เราจะเอาสเก็ตบอร์ดที่เคลื่อนที่สเก็ตบอร์ด ลองเอาตัวนี้นะครับที่มันเคลื่อนที่ คลิกครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ย่อลงมาครับสเก็ตบอร์ดเคลื่อนที่นะครับ เอา คน อยู่บนสเก็ตบอร์ด ก็ไปหารูป คนที่อยู่บนสเก็ตบอร์ด เอาไปเอาเปลี่ยนแล้วดีกว่า ภาพนี้น่าจะดูดีกว่านะครับภาพนี้ครับคลิกครับ แล้วเราก็พลิกครับ กลับมาทางนี้นะครับย่อลง ให้ได้อัตราส่วน ให้พอดีนะครับ โอเคจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ไปที่เคลื่อนไหว สร้าง Animation แล้วเราก็ให้เข้าไปครับเคลื่อนไหวไป โอเค ดูต้นฉบับครับ เราคงที่ความเร็วก็เอาประมาณนี้นะครับ ต่อไป ภาพที่3ทำซ้ำ สำเนาหนึ่งหน้า คนเล่นสเก็ตออกไป อันนี้ลองเอาเป็น จักรยาน พิมพ์จักรยานดูครับ ก็ หาภาพคนปั่นจักรยานครับ คนปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานไปตลาดดีไหมครับ หรือเอา คนเดิมนี่แหละคนนี้นะครับปั่นจักรยานครับ ก็ย่อลงครับ ประมาณนี้ ก็จะปั่นจักรยานไปครับก็มาที่เคลื่อนไหว สร้าง Animation แล้วก็ปั่นจักรยานไปครับ โอเค ปรับต้นฉบับ ครับ คงที่ เรียบดีเรียบ ความเร็วก็ ค่อยๆไปเนี่ยครับ โอเค ต่อไปก็ลองเล่นดูครับ วิ่งครับ บรรยากาศยามเช้า คนเล่นสเก็ตบอร์ด ปั่นจักรยาน โอเคครับจากนั้นเราก็ ใส่ดนตรีเข้าไปครับเพื่อให้ เกิดมิตินะครับ ใส่ดนตรี สมมติว่าผมมีดนตรี นี่ครับ มีเสียงเพลงครับ โอ้ขออภัย ใส่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับคลิกเริ่มต้นนะครับแล้วก็ ใส่ดนตรีเข้าไปครับ ลองเล่นดูครับ ครับนี่คือวิธีการสร้างภาพ Animation เป็นภาพการ์ตูน Animation นะครับด้วย Canva ครับ สร้างง่ายๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ